กำลืมกดถ่ายต่อ
ก็
โอ้ย โอ
บท้ลงโทษ
นี่ครับ อะไรวะ ลืมบอกในต้นคลิปนะว่า เออเกมนี้เป็นเกมแนว เอ้ย เดี๋ยวเกมนี้เป็นเกมแนวเวทมนต์นะครับ ผสมเวทมั่วๆได้เวทมนต์ใหม่ ที่สามารถใช้พลังได้
แม็กระวังโดนไฟเผาตายไม่ยอมกด
สุดยอดปริคัสมาก
spacebar
เทพสร้างไง <coughs> เนี่ย
หลบหลบหลบคุณป้าเขาใกล้ตายแล้วส่งเคราะห์เขา
ก๊อฟลองกดนี่ดิ <coughs> A A F W อ่ะ ลองกดดูดิ ลองกดดิ
โอ้แม็กไม่ใจเย็นเลยอะรีบร้อนจัง
A A F W อ่ะ แล้วกด space bar A F W แล้วกด space bar เอ้ยไม่ใช่ สายฟ้าสายฟ้าแล้วก็ไฟแล้วก็ฮิวอ่ะ แล้วก็ space bar ไปไหน
ใส่ฟ้าใส่ฟ้า ไฟ
แล้วก็ฮิว space bar
ฮิวสเปซ บาร์ ยาวอ่อน ยังไม่หลุด
ก็ชุบค่า
เอา
ชุบค่า
เป็นไรอ่ะ เอาตามวิ่งมานี่แล้ว
หาย หายตัว หายตัวได้เว้ย
ออกนอกเกมใช่ไหม
ก็หายตัวได้ เร็ว ข้าหายตัวได้ ก็ เห็นไหมเนี่ยคาถาเขาอยู่นั่นน่ะ ชุบหน่อยครับ เยี่ยม เออ อะ
เอา
<laughs> จังไรมาก <laughs> อย่า แน่
<laughs>
ไอ้กวนตีน โอ้ย
ไป
แป๊บนึง ตรงนี้มันมีทาง
เดินไปทางไหนวะน่ะทางนั้น
เนี่ย ตรงนี้มันมีทาง
ไม่มี ทางหา ทางอะไรเอามีเหรอ
ลองไปดูหน่อย
โทษเผยยิง
เอะ ถุยเหอะก๊อป ติดอะไรอ่ะ เนี่ยดาบเอ็กคาลิเบอร์อ่ะ
เขาไม่ใช้ดาบเดี๋ยวเอาดาบเถอะ
เอา
ไม่ใช่ดาบนะหินที่หินติดดาบ ยาวอ่อนเลย
กำ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอ้ ปังปังอ๋อ
เอาเอาเอาสงครามในป่าสงครามในป่า
อันนี้ยิงอันนี้ยิง เฮ้ยไม่รู้อ๋อ ดูเลือดดิเลือดใครวะ
ตั้งตัวแล้วยิง
ตุยเออะจะตายแล้ว
เอาน้ำดับก็จบแล้วแม็กเอ้ย
เออ
เอา น้ำดับที่หายเลย
<laughs> จบ โอ้
การคิวเป็นเรื่องตลก
หลกที่หน้า
ขำ
ไปรีบเออ เอากดผิด อะไรวะจะกดอะไรวะเมื่อกี้ เอ่อ A S F space bar K S R E R R เอา ไปรีบเออ อืมเยี่ยม ถุยเหอะ ก๊อป งงงิง เฮ้ย เอา
นะฮะ
เอา อ๋อกดผิด โอ้ก๊อปเอ้ย อย่ากก๊อปจริงๆ
แมงมุมหมดเลย
ไป รอด้วยดิกระตุกอะ กอบใช้เวทมนต์เก่งเก่งกว่าข้าจริงๆ อื้อ <laughs> โอ้
เอาทะลึ่งตึงตังอ่ะ
<laughs> อู
ทำเรื่องยิงมาหนึ่งนัดให้สองนัดแล้วใจดี อ๋อเอาทะลึ่งทะลึ่ง
เฮ้ยอะไร
ต้องดับไฟไม่งั้นเดี๋ยวตายเอาเอาไฟไม่ดับมาอีก เอาเอาไฟดื้อ เฮ้ยแม็กไฟไม่ยอมดับ
นี่มันท่าอะไรวะ
เฮ้ยแม็กไฟไม่ยอมดับ
<laughs> เฮ้ย
เอาดับแล้ว
ก็พอเหอะ โอ้ย ทำไมมัน
ทำไม
หิว หิว
นิว นิว
หิว
เอ็งกดไฟยัดตัวเองเลย น้ำไม่หายแม่งใช้ไฟฟ้าไม่ได้หรอก
กดไฟยัดตัวเอง เออเลือดลด ยังไงอะ แปะ ก๊อป
ฮะ อะไร
อ๋อ อ๋อมันผสมอย่างนี้ได้แม่งโหอย่างเจ๋งอ่ะ
ไม่ใช่ไง
เอ้ยเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
น้ำกับน้ำแข็งแล้วก็ไฟกับน้ำผสมกันได้
พอน้ำกับน้ำแข็งปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเออ
ไฟกับน้ำก็จะกลายเป็นควัน
เนี่ยอย่างเงี้ย ไฟกับน้ำ ปุ๊บรวมกันเป็น อะไรเนี่ย
เนี่ยมันควันอย่างเนี้ย
โอ้ย ก๊อปยาก๊อป
มีแรงจัง เกือบแล้ว ลงไหม ไม่ใช่
เลือดจะได้เท่ากันไง
เอาเลือดเท่ากันเหรอ
เลือดจะได้เท่ากันไง
Castarokaran!
อุ้ย
เออ
เลือดเท่ากันเลย
Abaramabamani.
ไอ้เหี้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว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  ดิฟฟี่
แต่ครู
ตายเพราะเหตุผลฆ่ากัน
ดิฟีด จะถึงบอสไหมเนี่ย เร็วเฮ้ยอยู่ข้างหน้าเอง เราสัญญาเราจะไม่ฆ่ากันนะ
โอ้โห
เราสัญญาว่าเราเราจะไม่ฆ่ากันเอา
อีกพันไมล์
ก็เราสัญญาเราว่าเราจะไม่ฆ่ากัน วิ่งรัว
Elde, Nebeta Visi, Irapa Kellerati,
ๆรับ quest ก่อนป้ายทำอะไรอ่ะ
Wadakapa.
นับไปรับเควสป่ะเขาเงินให้
งงงิง ทอกทอกทอก
Benken, Kellerati Nepata Nojo.
แตงยูแตงยู
เรื่องร้ายเอาไหม
แค่เนี้ย ปะ อะไรปลดล็อก achievement ไกลเลย
ป่ะ
อุ๊ย เกือบโดน เฮ้ย วิ่ง ไปเบย ทำไมเขาวิ่งเร็วจังเลยอะ
มันวิ่งลมกด
ทำยังไงให้วิ่งเร็วอย่างนั้นนะก๊อฟ
มันก็วิ่งปกติ นะครับนะทักทายทักทาย
ถุยเหอะ
Abaramabamani.
ไม่ได้ถึงแล้ว
You're Captain Vetterking.
โอ้ตายยังพูดได้สุดยอด
อุ๊ย อ๋อ เท่เท่ ใช้ได้ โอ้มาอย่างไกล เมื่อกี้ถอยไปอย่างไกล นี่ นี่แหละบอสเราจริงอะ
โหโดนแต่พวกเตงเมื่อกี้ไม่โดนมันเลย
ชาร์จ
ไอ้กัปตันมารับทำไมวะ
เอออืม รถเยอะ จงเบย สามัคคีชุมนุม ตูม เออตายหมด
กับมือ
จับมือแป๊บ
นี่หรือคือบอสขอถามแค่นี้
อืม อาจจะไม่ใช่บอยก็ได้
ยากกว่านี้มีไหม
แต่ก็เจอ จริงๆคือกดปุ่มอะไรไม่ค่อยติดเลยเนี่ย <coughs> นี่ก็จะคอมพลีท โอ้โห
ไม่ชวนเอมาเล่นเหรอ
อะไรนะ
chapter สองชวนเอมาเล่นก็ได้
โอเอนี่ไง เอโหลด DirectX อยู่ มันขึ้นว่าเล่นเล่นเล่นไม่ได้ครับเอ
รุม
อะไรอะ เดี๋ยวดิ แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย โทษโทษโทษ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอดู option เอ่อ เกม กำอ้าว มีอะไรอ่ะ อุ๊ ตัวอะไรโผล่มา ก็ไปทำร้ายเขา ไม่
นักลองตาย
อย่าทำร้าย เอ้ย มันอมตะเหรอ
อ่า
กอบยา หยุด หยุด กอบเอ้ย ตือ โอ้อมตะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟฟ้าสวยว่ะ
ฮะ
เย้
นี่ป้องนี้
เขาสวยกว่า
โอ้ก๊อปมันแค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ย โอ้
เขาสวย
สวยที่หน้า
เนี่ยสวยสุดอันนี้สวยสุด
ถุยเหอะ
สวยสุดแล้ว
ไหนลองดิอันนี้คืออะไร เฮ้ย อะไรอ่ะเออ ไอ้ก๊อป เป็นไรอะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เป็นไรไม่รู้เรื่องซะแล้ว กระตุก ไปเฮ้อะ กดคลิกซ้ายค้างแล้วคลิกไปข้างหน้าเพื่อเดิน เจ๋ง คือแบบใครอะ
ถ้ามันโดนกูขึ้นมานะนั่นไงโดนกู
กำ โทษ โอ้
เอาเอาเล่นเล่นเล่น
อบยา สายฟ้าทำยังไงวะ โอ้ โอ้อยู่ขอบหน้าจอ เดินไม่ได้ กอบเอ้ยเดินไม่ได้ อื้อ
แป๊บนึง
ตายแล้ว ตายเลี้ยวช่วยชีวิตหน่อย
เอาโดนบีบเหรอ เอาน้องสาร
โอดฮิวฮิวทียี่สิบสี่ สุดยอดอะ สุดยอดมากครับ
ต้องมีอีกดีวะ นะ
อะไรอะ
เราชอบยิงยิงสนุก
กอบชาร์จปืนยังไงอะ
ปืนเขาไม่ได้ชาร์จ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ยิงปืนเป็นธาตุยังไงอะ
หมดแล้วมั้ง มันเป็นท่าหมายความว่าไง
ช่างเถอะ ที่ปืนมันมีแสงอะทำยังไงอะ บอกหน่อยครับ
อ๋อ ไม่รู้สิ
ถุยเถอะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ปืนมีแสงสีฟ้า เอะ
เดี๋ยวฟ้าอะไรวะ เอาโทษ
กำ ขอขอฟันหน่อย
เอาโทษ
อะ โอ
มาดำน้ำให้ใช่ไหม
้ เจ็บ วิ่งพันสนั่นเมือง
ตอนนี้เลือดก็ไม่เต็มหรอก
เออก็ว่างั้นแหละ มันเปลี่ยนยังไงวะ แป๊บหนึ่งครับเอา
อ่ะ เข้ามาถึงปุ๊บแม่งเดินตรงให้เลย
เฮ้ย checkpoint อะเนี่ย ตรงนี้ checkpoint อะ กดอะไรวะ นี่กดมั่วๆเลยเนี่ย อุ๊ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวดิ เลือดมันลดเนี่ยเข้าใจไหมเนี่ยก๊อฟ
อาจจะยิงไม่ให้โดนเอง
ถุยเหอะ เอ่อ อ๋อไม่ได้อะ
อ๋อทำเป็นน้ำแข็งเหลือค่าเลย
ไม่ทำก๊อปแบบ อุกรรม เนี่ยยิงยังไงก๊อป ยิงให้มันแตกให้หน่อย
อ๋อ นั่นนะ
โอ้พลังแสงพิฆาต เอา
น้องดำน้ำด้วย
โอ้ กำ อืม เฮ้ยประตูมันเปิดได้ เอาล็อก นี่ ไปแล้ว
Det var vetter super pally.
ไดอาโกบิน กอบลิน
Longer and jevel.
เอลลี่อีวิลลอง
Gitma.
อะไรนะ ฉันออกจากที่นี่ไม่ได้อะกอบลินเต็มไปหมดเลยใช่ปะ
ด่านนี้ก็ยิงแค่ตัวระเบิด
อย่าปืนก๊อปมีแสงอะมีไฟติดติดไฟพวกนี้ก็ทำยังไงอะ
เอ๊ะของพี่น้องระดมยิง
ก๊อปทำยังไง มานี่ โอ้ยเออเมื่อกี้เราทำยังไงอะ ของข้ามันกดไม่ค่อยคล่องเลยมันกระตุกไม่เป็นไร
Je soprano nimede de la.
สงสัยเป็นเพราะ กดถ่ายอยู่มันเลยกระตุกมาก
Framom fornskoker
ใช่
บนนั้นเรื่อง
hon under det stek vatirsti.
กดถ่ายแล้วกระตุกขึ้นเยอะเลยก๊อฟจริงๆ ไป
ตรงนี้มีคองโก้
โอ้บ้านก๊อฟนี่แบบดูข่าวใช่ป่ะ นี่ก๊อฟดูข่าวใช่ป่ะก๊อฟ
อ่า
ข่าวนี่สนุกมากใช่ไหม
สนุกมากมาย
ส่งสายฟ้า โอ้ อู้
โทษ
อู้ อู้ เฮียจะคอนฟูด เอ อี อ่ะไม่ใช่ อะไรวะเนี่ย ผู้กำ ตายนี่ อือ
ระวังตาย เดี๋ยวว่าได้หนังสือมาเล่มหนึ่งพอกด S กับ S กับ E อ่ะ S กับ E แล้วกด space bar มันจะเป็นการลบเวทแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ไง
S E
เรายังไม่ได้หนังสือเลย
อ๋อ อู้ย
ไอ้แบ็คโฮคงเป็นเหมือนกันนั่นแหละต้องได้หนังสือมาก่อนถึงจะใช้ได้
ใช่เหรอ งงงิงงงงิง เอ้ยกอบเกาะอะไรอะ
หนึ่งนะมัน slow ซะเหลือเกิน
กอบทำอะไรอะ
โอ้
โอ้กอบ
แม็กแม็กอย่าเพิ่งวิ่งไปกูติดอยู่
นี่เพื่อนนั้นเนี่ยอุตส่าห์กลับมาให้เนี่ยจริง
ใช่
ให้กอบเคลียร์เราเดินเล่นใช่ไหม
ไม่เดินแถวเขาบางครั้งก็ไม่ดีนะ
อ๋อ นี่จะช่วยอะไรได้ครับ นี่อ่ะกอบใช้เวทมนต์แล้วทำให้คนอื่นบาดเจ็บ เด็กไม่ดี เออเนี่ยอันเนี้ยมันอะไรวะ
โทษ อะไรวะเนี่ยค้างเลย
เอ้ยทำไมค้างอ่ะ
อ๋อ
เอ้ยอ๋อหายค้างอะ เนี่ยเนี่ยคืออะไรอ่ะ ไหนเราเดินไปหามันดิ อ้าวกอบเดินโคตรไวเลย เนี่ย
ระวังตายไหม
งงงิงงงงิง โอ้กอบเอ้ย อ้าวก๊อฟฮัลโหล ฮัลโหลก๊อฟฮัลโหล ก๊อฟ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 
ไอ้เนี่ยหลุดเหรอ
หลุดเหรอ ก๊อฟหลุดเหรอ
อ่า
อ่ะนั่นไปแล้ว
นั่นไง นั่นเชื่อมต่อเข้าใหม่ก่อนิ
ตายล้ว
คุณเชื่อมต่อเข้ามา
ฮะ ไอ้นะก๊อฟ
เชื่อมต่อเข้าไงอ่ะ
ต้องออกด่านแล้ววะเนี่ย ต้องออกก่อนแล้ววะเนี่ย
เออ
กรรม
น่าจะต้องออกก่อน ต้องเริ่มใหม่เลย
มันมี save ไม่ให้เหรอ
ทำไมหลุดวะ
มันมี save อยู่อะก๊อฟ
เออไม่เป็นไรนั้นออกมา
เดี๋ยวมาแป๊บนึง